ชื่อโครงการอุ่นใจเมื่อแบ่งปัน หลักการและเหตุผลเนื่องจากประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมเป็นอันดับหนึ่งของโลก โครงการนี้จัดขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิต พยายามลดช่องว่างและความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยโครงการอุ่นใจเมื่อแบ่งปัน จะรับบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว และยังมีสภาพที่ดีอยู่ให้กับชุมชนบนดอยค่ะ
วัตถุประสงค์ โครงการอุ่นใจเมื่อแบ่งปัน มีวัตถุประสงค์เพื่อแบ่งปันเสื้อผ้าที่ยังมีสภาพดีอยู่และไม่ได้ใช้แล้ว และสร้างความสุขให้กับบุคคลที่ขาดแคลน
กลุ่มเป้าหมาย สมาชิกในชุมชนบนดอยแม่ฮ่องสอน จำนวน ห้าสิบ คน จะไม่ต้องทนเหน็บหนาว จะมีเสื้อผ้าสวมใส่ค่ะ
วิธีการดำเนินงาน เดือนพฤศจิกายน จะมีการจัดกิจกรรมรับบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว และยังมีสภาพดีอยู่ นำไปบริจาคให้กับผู้ที่ขาดแคลนบนดอย และมีกิจกรรม Made Your Day อาสาผู้ให้กำลังใจ โดยการเขียนจดหมายใส่ตัวให้ทุกคนได้อ่านเดือนธันวาคม ติดตามและประเมินผล
ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกา ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สถานที่ดำเนินการ คณะศิลปศึกษา ที่อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับหนึ่งหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์
ผู้รับผิดชอบโครงการ นายธนภัทร ขาวใบไม้ ประธานชมรมผู้สาวขาเลาะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับ สมาชิกในชุมชนมีเสื้อผ้าสวมใส่ และไม่ต้องทรมานกับอากาศอันหนาวเหน็บ และยังช่วยลดปริมาณจากการอุปโภคสินค้าใหม่ นอกจากนี้ยังทำให้สมาชิกในชุมชนได้รับกำลังใจและพลังงานบวก